สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเวลาแล้วอยากใส่สร้อยคอที่เพิ่มตะกรุดด้านหลัง ใส่ตะกรุดด้านหลังแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นสร้อยคอทองรูปพรรณ 96.5 คุณก็สามารถสั่งทำสร้อยคอแบบนี้นะคะ ให้ได้ตามความยาวของตะกรุดที่คุณมีได้เลย ซึ่งสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็นลายกระดูกมังกร น้ำหนักแบบ 5 บาท โดยทางร้านนะคะจะทำการวัดหูของความห่างของตะกรุดที่คุณมีแล้วนะคะ เพื่อสั่งทำพิเศษ สำหรับลูกค้าที่อยากจะห้อยแบบเก๋ๆในสไตล์แบบทองแท้ 96.5 ก็จะได้ออกมาหน้าตาสวยแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถกำหนดความยาวของสร้อยคอที่คุณอยากจะให้อยู่ในช่วงระดับใดของสรีระในร่างกายก็ได้ โดยเป็นงานออเดอร์สั่งทำซึ่งงานประเภทนี้นะคะ ไม่ได้บวกค่าแรงเพิ่มจากที่โรงงานคิดเลย แต่คุณสามารถได้สร้อยคอที่ถูกใจ ได้ความยาวที่ชอบ และที่สำคัญได้ออกแบบสร้อยคอในสไตล์ที่คุณเป็นได้ เพียงแต่ใช้ระยะเวลาในการสั่งทำประมาณ 1 เดือนโดยเฉลี่ย หรือถ้าเดือนไหนนะคะ เป็นงานยากๆก็อาจจะลามไปถึงจนถึงเดือนครึ่งได้เลยค่ะ และสำหรับท่านนี้นะคะ ก็มีพระค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยอยากจะห้อยในแบบนี้เลยค่ะ 3 หูของสร้อยกลาง แล้วมีพระเชื่อมต่อมาที่ด้านล่าง ประดับที่บ่าซ้ายและขวา จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ สวยไหมจ๊ะ แค่นี้ก็ได้สร้อยคอที่ตัวเองชอบแล้วค่ะ ท่านใดสนใจสั่งทำกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราหรือปักหมุดมาที่ปทุมธานี ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันพุธนะคะ